สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้พี่หมอจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ มาอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณกันนะคะ คนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ในตอนนี้ เรามาดูกันว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ แต่ก่อนอื่นเรามาดูพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้กันก่อนนะคะว่า พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นพลังงานแบบไหน และใช่พลังงานของตัวคุณไหม ขอพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ด้วยนะคะ สามเหรียญ 10 ดาบ 9 ถ้วย พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ตอนนี้คุณกำลังวางแผนที่จะพาตัวเองออกมาจากความเจ็บปวดเสียใจ พยายามที่จะ move on พยายามที่จะเดินหน้า แล้วลืมความเจ็บปวดในอดีต ในอดีตคุณอาจจะถูกใครทำร้ายไม่ว่าจะทางด้านร่างกายและจิตใจ บางคนอาจจะยังออกจากความสัมพันธ์นั้นไม่ได้ แต่เริ่มมีการวางแผน เริ่มมีการคิดแล้วว่า คุณจะต้องออกจากจุดนี้ไปให้ได้ คุณจะต้องออกจากจุดที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ แล้วก้าวหน้าก้าวต่อไปด้วยตัวของคุณเองให้ได้ ส่วนบางคนคุณเดินออกมาจากชีวิตนั้นแล้ว ออกมาจากความเจ็บปวดและเสียใจแล้ว และออกมาใช้ชีวิตโสด ออกมาใช้ชีวิตด้วยตัวเอง ออกมาจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง นี่คือพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ คุณกำลังก้าวข้ามผ่านความเจ็บปวดเสียใจ และวางแผนที่จะเดินต่อไปในอนาคตข้างหน้าด้วยตัวของคุณเอง และมีเป้าหมายที่จะยังไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับความสัมพันธ์ใดๆในตอนนี้ ขอจัดการความรู้สึกของตัวเอง ขอกลับมารักตัวเองและพัฒนาตัวเอง นี่คือพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูกันนะคะว่า พลังงานความคิดความรู้สึกของเขาคนนั้น คนที่คุณกำลังคิดถึง เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ ขอพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาคนนั้นด้วยนะคะพี่ไพ่ The Magician 6 ถ้วย จริงๆเปิดใบที่2มาก็น่าจะพอเดาออกแล้วนะคะว่าทิศทางแนวโน้มของคลิปนี้มันจะเป็นในทิศทางไหน 8 ไม้เท้า 5 ถ้วย 7 เหรียญ 7 ถ้วย 4 ไม้เท้า 4 ดาบ The Sun ราชาถือเหรียญ ไพ่ใต้สำรับ2ถ้วย จากพลังงานหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะคะ พี่หมอมองว่าใครที่ดูคลิปบ่อยๆ หรือดูไพ่ยิปซีบ่อยๆ พอจะเดาทิศทางได้แล้วว่า คลิปนี้บทสรุปความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมันคืออะไร ไพ่6ถ้วยขึ้นมา นั่นหมายความว่า คนในอดีตของคุณ คนที่คุณกำลังคิดถึง เขากำลังจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้ง เขาคนนี้เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ มีความแตกต่างกันทางด้านอายุ ทางด้านเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรม หรือการใช้ชีวิต เขากับคุณมีอายุห่างกันอย่างน้อย 6 ปีขึ้นไป ในตอนนี้เขากำลังจะติดต่อคุณมา และเป็นการติดต่อมาแบบกระทันหันแบบที่คุณไม่คาดคิด เพราะว่า สถานการณ์นี้พี่หมอมองว่าเป็นสถานการณ์ของคนที่ห่างกันมาแล้วอย่างน้อย 4 สัปดาห์ขึ้นไป จนคุณรู้สึกว่าเขาคงเดินต่อไปข้างหน้า เขาคง move on แล้ว เขาคงเลือกคนอื่นแล้ว หรือเลือกทางอื่นแล้ว และไม่มีทางกลับมาหาคุณ แต่ขอบอกได้เลยนะคะว่าเร็วที่สุดภายในเดือนสิงหาคมนี้เขาจะติดต่อคุณมา เพื่อขอโอกาสกลับมาในความสัมพันธ์อีกครั้ง เขาคนนี้ที่เลิกลาตัดจบกับคุณไป เพราะในอดีตเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามามาก เขาอาจจะไม่เคยให้สถานะกับคุณ หรืออาจจะเปิดตัวเองตลอดเวลาให้คนเข้ามาศึกษาดูใจเขาได้ตลอด และเขาก็ไม่เคยปิดกั้นใครเลย ทั้งๆที่เขามีคุณอยู่ในความสัมพันธ์แล้ว มันเลยทำให้คุณรู้สึกเสียใจ และสะสมความเจ็บปวดนั้นมาเรื่อยๆ จนถึงวันหนึ่ง คุณคิดว่าเขาน่าจะเปลี่ยนตัวเองได้ คุณเลยทนอยู่ แต่ผ่านไปนานเท่าไหร่เขาก็ไม่เคยเปลี่ยนตัวเองได้ เขาก็ยังเปิดโอกาสตัวเองตลอดเวลา และยังดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ในอย่างสม่ำเสมอ จนคุณรู้สึกว่าคุณเจ็บปวดจนมันเจ็บมากกว่านี้ไม่ไหวแล้ว คุณเลยเลือกที่จะถอยออกมา ในตอนนี้นะคะ คนที่ คุณเดินออกมาจากชีวิตของเขา หลังจากที่ไม่มีคุณ แทนที่เขาจะมีความสุข แทนที่เขาจะใช้ชีวิตเหมือนที่เคยทำตอนอยู่กับคุณ หรือใช้ชีวิตแบบที่มีคุณอยู่ในนั้น เขากลับกลายเป็นคนที่เปลี่ยนไปเป็นคนละคน เขากลับกลายเป็นคนที่นิ่งเงียบ เก็บตัว กลับมานั่งคิดทบทวนกับตัวเอง ว่าเขาทำอะไรผิดพลาดลงไป หรือเขาทำผิดพลาดแบบไหนคุณถึงเดินจากเขาไป เพราะคุณคือคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาตั้งแต่เขาเคยรู้จักมานะคะ บางคน พี่หมอขอย้ำว่าบางคนนะคะ บางคนของคุณ เขาไม่เคยรู้ตัวจริงๆว่าการกระทำของเขาในช่วงเวลาที่ผ่านมา มันเป็นการทำร้ายจิตใจคุณ เขามองว่าการมีเพื่อนเยอะๆมันไม่ใช่เรื่องเสียหาย แต่เขาไม่เคยมีระยะห่าง เลยทำให้ฝั่งที่เข้ามาหรือเพศตรงข้ามหรือคนที่คุณรู้สึกว่าจะเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามีปัญหา ไม่รู้จักขอบเขตและยังค่อนข้างมีความหวังว่าคนของคุณมีใจและให้โอกาสเขา แต่จริงๆแล้วบางคนไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยนะคะ เขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าการกระทำของเขามันทำให้อีกฝั่งหนึ่งมีความหวัง เพราะว่าบางคนอาจจะไม่มีสถานะ คุณกับเขาอาจจะไม่มีสถานะ แต่บางคู่คุณกับเขามีสถานะกันแล้ว เพราะฉะนั้นเขาเลยคิดว่า คนอื่นก็รู้อยู่แล้วว่าเขามีคุณ เพราะฉะนั้นไม่น่าจะมีใครคิดกับเขาเกินเลย แต่สุดท้าย การกระทำของเขามันเป็นการบั่นทอนความรู้สึกของคุณลงเรื่อยๆ คุณเลยเลือกที่จะถอยออกมา เขาเลยคิดและทบทวนได้แล้วว่าการกระทำของเขาไม่ว่าจะคิดด้วยตัวเองหรือไปถามจากคนสนิทคนรอบข้างของเขา ทุกคนบอกเขาเหมือนที่เขาคิดได้ก็คือ การกระทำของเขามันไม่ได้แบ่งแยกชัดเจนระหว่างคนรักหรือเพื่อนหรือคนรู้จัก มันเลยทำให้คนอื่นที่มองเข้ามาเวลาเขาอยู่กับคนอื่น ทำให้คนอื่นชวนคิดได้เสมอว่าเขากับคนที่กำลังยืนคุยกันอยู่นั้นเป็นแฟนกันหรือแอบกิ๊กแอบกักกัน มันเลยทำให้เขาตื่นรู้ ทำให้เขารู้ว่าเหตุผลที่คุณเดินจากไปเป็นเพราะคุณรู้สึกแย่กับการกระทำของเขา ในตอนนี้เขาอยากกลับมาเพื่อดึงคุณกลับไปในความสัมพันธ์อีกครั้ง และเขาค่อนข้างคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้มากนะคะ เพราะว่าไพ่7เหรียญที่ขึ้นมา มันคือการอยากไปต่อ อยากเติมเต็ม อยากต่อยอดความสัมพันธ์นี้ และ4ไม้เท้า กับราชาเหรียญ 4ไม้เท้าคือการอยากกลับมา พัฒนาความสัมพันธ์ อยากสร้างครอบครัว อยากสร้างอนาคตร่วมกันกับคุณ แล้วตอนนี้เขาเป็นราชาเหรียญแล้วนะคะ นั่นหมายความว่าเขาเป็นคนที่มีความนิ่ง มีความคิดรอบคอบ ทุกคำพูดทุกการกระทำของเขาหลังจากนี้ มันจะออกมาจากความรู้สึกที่คิด และวิเคราะห์แล้ว ไม่ใช่ออกมาจากอารมณ์ เขาจะทำทุกอย่างด้วยเหตุผล เขาจะไม่ใช้อารมณ์หรือเหตุผล ทุกการกระทำเขาจะคิดถึงคุณก่อนเป็นอันดับแรก เพราะฉะนั้นเขาตั้งใจที่จะกลับมาหาคุณจริงๆ และไพ่ปิดจบคือ2ถ้วย ในตอนนี้เขารู้แล้วนะคะว่าเขารักคุณ เขากับคุณต้องเป็นคู่กันเท่านั้น เพราะฉะนั้นเขาจะตามคุณกลับไปในความสัมพันธ์นี้ให้ได้ และ The Sun ก็ขึ้นมานะคะ The Sun คือไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซี เพราะฉะนั้นการกลับมาของเขาในครั้งนี้เขากลับมาด้วยความตั้งใจจริง กลับมาด้วยความรักที่มีต่อคุณ และกลับมาด้วยความตั้งใจที่จะทำให้คุณมีความสุขมีรอยยิ้มเหมือนไพ่ใบนี้ เขาอยากเติมเต็มสิ่งดีๆให้กับคุณชดเชยกับสิ่งที่เขาเคยทำโดยไม่รู้สึกตัวก็ดีหรือรู้สึกตัวก็ดี เขาอยากกลับมาชดเชยและล้างบาดแผลในใจของคุณให้หายไป นี่คือความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวพี่หมอเปิดไพ่ออราเคิลเสริมให้นะคะว่าเขารู้สึกยังไงเพิ่มเติมอีกไหม เขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณไหม ความคิดความรู้สึกและสิ่งที่เขาอยากจะบอก เขาอยากกลับมาเป็นคนที่บอกฝันดีคุณทุกคืน อยากกลับมาทำให้คุณไม่ต้องตื่นเพราะฝันร้ายเรื่องของเขาอีก เขาไม่อยากให้คุณต้องคิดมากวิตกกังวลเรื่องของเขาอีกต่อไป การกลับมาในครั้งนี้ คุณจะนอนหลับสนิทและฝันดี เพราะคุณไม่ต้องมีความระแวง ไม่ต้องมีความกังวลใจเรื่องของเขาอีกแล้ว เขาจะพิสูจน์ตัวเองทำทุกอย่างให้คุณเห็นว่า เขาเป็นคนรักที่ดีให้คุณได้ และเขามีแค่คุณคนเดียว ตอนนี้นะคะ เขากำลังวางแผนหาวิธีที่จะเข้าหาคุณ เขารู้จุดอ่อนของคุณนะคะ เขารู้ว่าคุณยังรักเขาอยู่ ถึงคุณจะเจ็บปวดเสียใจกับเขามาก ถึงคุณจะเป็นคนที่เดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ แต่เขารู้ดีว่าคุณยังรักเขา และเขารู้จุดอ่อนของคุณว่าจะต้องทำยังไงเพื่อให้คุณใจอ่อน ตอนนี้เขากำลังวางแผนรอจังหวะ รอเวลา รอโอกาสที่จะเข้ามาทำทุกอย่างให้คุณกลับมารู้สึกดีกับเขาอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าการที่เขาพยายามขนาดนี้มันนอกจากว่าเขาจะรักคุณ เหมือนที่ไพ่สองถ้วยขึ้นแล้วนะคะ การมีคุณอยู่ในชีวิตมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่โชคดี เขากับคุณอาจจะมีความแตกต่างกันมาก แต่คุณก็ยังให้โอกาสเขา คุณยังรักเขาด้วยใจจริง คุณไม่เคยหวังผลประโยชน์หรือหาผลประโยชน์จากเขาเลย ดังนั้นการมีคุณอยู่มันทำให้เขารู้สึกอบอุ่น รู้สึกมีค่า รู้สึกว่าเขาได้รับรางวัล เพราะฉะนั้นเขาจะกลับมารักษารางวัลนี้ให้เป็นของเขาไปตลอด และเขาจะไม่ปล่อยรางวัลนี้ให้หลุดมือไปอีกนะคะ และเขาต้องการที่จะกลับมาไกล่เกลี่ยปรับความเข้าใจกับคุณ อะไรที่เขาเคยละเลย อะไรที่เขาเคยไม่เข้าใจ เขาจะมาถามความต้องการจากคุณ อะไรที่คุณเคยบอกแล้วเขาไม่เคยทำ เขาจะกลับมาแก้ไขและทำในสิ่งที่คุณเคยต้องการ เขาอยากทำสิ่งดีๆเพื่อคุณนะคะ และไพ่ใบสุดท้ายค่ะ ยุติธรรม เขาอยากกลับมามอบความยุติธรรมให้กับคุณ อยากกลับมามอบความรักที่เท่าเทียมกัน อยากกลับมาชดเชยและชดใช้สิ่งแย่ๆ สิ่งร้ายๆที่เขาเคยทำไว้กับคุณ หลังจากนี้เขาคาดหวังมากว่าเขาจะทำสิ่งดีๆให้กับคุณ และความรักของคุณกับเขาจะเป็นความรักที่เท่าเทียมกันและสมบูรณ์และมีความสุขมากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ นี่คือบทสรุปความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในวันนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% นะคะ เรามาดูกันนะคะว่ามีธาตุใดราศีใดบ้าง ชาวธาตุน้ำราศีมีน กรกฎ พิจิก ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกร ชาวธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกร คนที่เกิดวันที่ 4 14 24 คนที่เกิดวันที่ 10 20 30 คนที่เกิดวันที่ 6 16 26 คนที่เกิดวันที่ 8 18 28 ถ้าใครมีธาตุและราศีดังต่อไปนี้ คลิปนี้มีโอกาสเป็นของคุณ 80-100% นะคะ และพี่หมอรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นค่าครูให้พี่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ